เริ่มต้นก็เสียบพริก แล้วก็เอาไปพิงเจ้า เอาไปพิงไฟเจ้า ต้องพิงไฟเจ้า มันถึงจะหอม น้ำพริกตาแดงนะเจ้า มาบ้านจะฮ้องกันแม่ดำเนาะ ประมาณน้ำจิ้มเนาะของคนเมืองเนาะเจ้า กินกับข้าวนึ่งเจ้า ข้าวนึ่ง หมูปิ้ง ไก่ทอดเหมือนเนี่ยเจ้า สวัสดีเจ้า แม่สุธรรมนะเจ้า อยู่บ้านหัวทุ่ง ตำบลหนองควาย อำเภอหางดงเจ้า แม่จำความได้แม่ก็ได้กินน้ำพริกแดงแล้วเนาะ รุ่นตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วเจ้า แต่ต้องกินกับข้าวนึ่งนะเจ้า ถึงจะลำ
แล้วทำไมมันชื่อตาแดง
น้ำพริกตาแดงนี่นะเจ้า มันเป็นพริกแห้งนะเจ้า พริกแห้ง พริกแดงเนี่ยเจ้า พริกที่แห้งแล้ว
หรือว่าเปิ้ นตำแล้วมันเข้าตาหรือเปล่าเป็นตาแดง
คงจะมีส่วนเนาะ แล้วก็เลยเป็นตำนานเนาะเจ้า <laughs> เริ่มต้นจากพิงไฟแล้วก็เอาไปปั่นเจ้า ปั่นเสร็จแล้วก็มีส่วนผสมนะเจ้า แล้วก็มีปลาร้า ก็มีหอมแดงนะคะ แล้วก็ปลานี่จะเอาไปเป็นปลาป่นอยู่เจ้า ปลาช่อนเจ้า แล้วมีถั่วเน่า ทั้งหมดนี้ก็ปลาร้าก็จะทำให้สุก ทำให้สุกหมด แล้วทำเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปปั่น ปั่นมาผสมกัน พอสำเร็จแล้ว เอาหมักไว้1 คืน แล้วเราก็เอามาคลุกกับกระเทียม อันนี้จะเอามาผสมกับกระเทียมแล้วนะเจ้า ท้ายก็คือเอามาคลุกกับกระเทียมหำกำนะคะ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วเจ้า นี่ก็เอาบรรจุใส่ในออมค่ะ ทำวันหมดวันค่ะ เพราะว่าแม่ไม่ได้ใส่อันนี้เนาะ สารกันบูดเนาะค่ะ
ปกติขายที่ไหนของครับ
ส่วนมากจะเป็นงานศพอะไรอย่างนี้เพิ่นจะสั่งไว้เจ้า เพิ่นจะสั่งไว้เป็น10 โล 8 โล 8 โล 9 โล 10 โล
งานขึ้นบ้านใหม่งาน
ขึ้นบ้านใหม่อย่างก็มี
ต่างจากที่อื่นไง
ที่อื่นเพิ่นถ้าจะอบเจ้า เพิ่นถ้าจะอบพริกเอา แต่นี่เพิ่นว่าเอาพิงเอาเนอร์อ่ะ น้ำพริกปลาฮ้า มันพริกปลาฮ้าต้องพริกหนุ่มไหม มันมีพริกหนุ่มเจ้า พริกปลาฮ้านะ แต่มันขี้บูดเจ้า น้ำพริกปลาฮ้า มันไว้เมินบ่ได้มันเป็นพริกหนุ่มแล้วจ้ะอันนี้มันไว้เมินได้ อ๋อถ้าซื้อเป็นของฝากก็มีอยู่ค่ะก็
ก็ต้องยังได้ซื้อครับ
สั่งเป็นถ้าเป็นโลนี่ก็คือโล250ค่ะ อันนี้ราคา10 บาทค่ะ ถ้าจะเอาล่วงหน้าถ้าจะเอาประมาณสัก10 โลนี่ต้องสั่งล่วงหน้าไว้สัก2 วันเจ้า
ปกติทำกี่กิโล
ปกติทำ3 โลขึ้นเจ้า มันมาแน่ค่ะ มัน ของหมดก็ทำเลย
ถ้าคนสนใจร้านจะยังไงครับ
สนใจน้ำพริกแดงติดต่อเบอร์ 0811691109 นะเจ้า ขอบคุณเจ้า
Eating Out Map.